สวัสดีวัยรุ่น พบกับน้าหนวดนะ วันนี้พามาเบิกคันใหม่อีกสักคันหนึ่งนะก็มีน้าๆหลายๆท่านนะสอบถามน้าหนวดบ่อยๆนะครับว่าน้าหนวดใช้คันรุ่นไหน weight อะไรนะครับน้าหนวดใช้คันมีอยู่ยี่ห้อเดียวเลยนะครับก็ Storm Discovery นะครับก็เป็นสินค้าจากบริษัท Rapala นะครับ ก็ใช้อยู่2 weight นะครับมีรุ่นเขาเรียกว่ายี่ห้อเดียวแต่2 weight นะครับก็เป็น weight 8 87นะครับกับ6-12นะครับแต่ที่เห็นในคลิปบ่อยๆก็จะเป็น6-12นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาหาคันเพิ่มนะครับก็เป็น Storm Discovery นั่นแหละนะครับราคา990 บาทนะครับส่วนใหญ่น้าหนวดมาเบิกที่ร้านนี้แหละครับ SEVENSEAS PROSHOP นั่นเองนะครับอยู่ที่ถนนนวมินทร์ไม่ใช่นวมินทร์สิเดี๋ยวมันเป็นสุขาภิบาล3นะครับสุขาภิบาล3ตัดเกษตรนวมินทร์นะครับยังไงลอง ปักหมุดได้เลยนะครับ ปักหมุดว่าร้าน SEVENSEAS PROSHOP นั่นเองนะครับยังไงมาถูกแน่นอนที่นี่นะครับที่นี่มีคันให้เลือกมากมายหลากหลายราคานะครับมีตั้งแต่ไบสันราคา600กว่าบาทนะครับ700กว่าบาทนะครับจนไปถึงคันแบรนด์ดังๆเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็สินค้ามีให้เลือกมากมายนะครับวันนี้น้าหนวดยังไม่รู้นะว่าเราจะสามารถเข้าไปถ่ายวิดีโอบริเวณพื้นที่ที่น้าหนวดจะซื้อคันเบ็ดได้หรือเปล่าถ้าถ่ายได้ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากกันเผื่อเป็นไอเดียให้นาๆที่ อยู่ในพื้นที่อยากจะมาช้อปปิ้งที่นี่ก็ เชิญเลยนะครับหรือว่าใครอยากช้อปปิ้งออนไลน์นะครับที่นี่บริการจัดส่งด้วยนะครับดูจากในเว็บไซต์เขาก่อนก็ได้นะครับว่าเขามีบริการหรือว่ามี product ไหนบ้างนะครับที่นี่ทำเว็บไซต์ไว้ได้ดีมากนะครับแยกเป็นกิจลักษณะเลยนะครับเราสามารถเลือกประเภทสินค้าที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นขนาดคันนะครับ แล้วก็ประเภทของคันที่เรานำไปใช้งานรวมไปถึงรอกตกปลาด้วยนะเอาวันนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเลือกซื้อกันแบบไหนไป โอเควัยรุ่นน้าหนวดขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของในร้าน SEVENSEAS PROSHOP แล้วนะครับก็ชั้นหนึ่งเนี่ยแหละที่น้าหนวดมาช้อปปิ้งบ่อยๆก็คันเบ็ดนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะว่าน้าหนวดมาเลือกซื้อ คันเบ็ดรุ่นไหนนะครับก็อย่างที่บอกไว้ก็เป็นStorm Discovery นะครับ นี่เลยนะครับที่เราเลือกไว้นะครับ ตรงนี้ก็ มีคันเบ็ดให้เลือกเยอะนะหลากหลายรุ่นนะแต่ว่าเราต้องมีสเปคในใจมาระดับหนึ่งก่อนแล้วก็มาถามเจ้าหน้าที่ที่นี่เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับที่นี่มี3ชั้นนะครับชั้นล่างก็จะเป็นพวกคันเบ็ดต่างๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์ชั้นที่2ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์แบบว่า กระเป๋ารองเท้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ชั้น3ก็จะเป็นพวกเหยื่อปลอมรวมถึงมีคันเบ็ดเกรดพรีเมียมอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับที่น้าหนวดเลือกซื้อไปนะครับก็วันนี้เรามาเบิกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เลย Storm Discovery นะครับลายทหารนะครับคันนี้เป็นคันที่3แล้วที่น้าหนวดมาเบิกจากที่นี่นะครับแล้วก็ weight ที่เลือกใช้รอบนี้ก็ชื่นชอบเป็นพิเศษก็ weight นี้เลยนะครับ 6-12 นะครับนี่ตัวนี้เลยนะสวยงามมากนะครับเป็น
ผลงานนะครับสินค้าจากบริษัทลาพาร่านั่นเองนะครับ Storm Discovery นะครับราคานี่ 990 บาทเท่านั้นเองนะครับ คือของดีมีอยู่จริงนะครับ แต่ว่าต้องหานิดนึงนะครับน้าหนวดแนะนำไปหลายท่านแล้วนะครับนะในช่องใน FC ในช่องของน้าหนวดนะครับ ก็ถามกันบ่อยนะครับ ว่าน้าหนวดใช้คันยี่ห้ออะไร weight อะไรนะครับตัวนี้เลยนะครับ Storm Discovery นะครับคันท่อนเดียวนะครับ weight มันเป็น weight medium light นะครับ ถ้าเราจะมองว่าไอ้6-12เนี่ยคือไซส์อะไรก็คือ weight medium light นั่นเองนะครับ คัน 6 ฟุตนะ ต้องบอกก่อนเป็นคัน 6 ฟุตที่น้าหนวดชอบเป็นพิเศษแล้วก็ใช้เป็นประจำเลยนะครับ นี่เลยสวยงามมากนะครับ ก็เป็น ด้าม EVA ลายทหารนะครับ แล้วก็ resist เป็น resist ของฟูจิด้วยเดี๋ยวใช่ว่าอ๋อ resist ของ Storm ลืม resist Storm นะครับ แล้วก็ไกด์นะครับ ไกด์เป็นไกด์ฟูจินะครับ ทั้งชุดทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ตัวเทคโนโลยีตัวนี้ของเขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือน้าหนวดก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันนะครับ เทคโนโลยีก็คือในเรื่องของฟูจินั่นเองนะครับ เรื่องของตัวไกด์ต่างๆนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะตัวนี้นะ นะใครลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากที่จะมา ช้อปปิ้งที่นี่นะครับ หรือลองดูจากทางออนไลน์ก่อนก็ได้นะครับ ทางร้านก็มีเว็บไซต์นะครับ ให้ชมนะครับ ลองเลือกซื้อนะครับ แยกประเภทของคันเบ็ดก่อนนะครับ แล้วก็ ลักษณะการใช้งานนะครับ แล้วก็ สั่งซื้อนะครับ กับทางออนไลน์ก็ได้ หรือว่าใครที่อยู่ใกล้นะครับ ก็ลองมาที่สาขาเลยนะครับ อยู่เส้นสุขาภิบาล 3นะครับ เกษตรตัดนวมินทร์แถวนั้นนะครับ ก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวน้องไปรับของก่อนแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันอีกที โอเค วัยรุ่นเรียบร้อยนะครับ เบิกของมาแล้วนี่นะครับ ใส่ซองอย่างดีนะครับ ตรวจสอบสินค้าเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ก่อนที่จะนำสินค้าออกไปจากร้านนะครับ เขามีบริการต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่ใช่ถือออกไปแล้วมามีปัญหานะครับยังไงตรวจสอบให้เรียบร้อยกันครับ ก่อนที่จะนำสินค้ากลับบ้านนะครับ ขอบคุณนะครับร้านSEVENSEAS PROSHOP ด้วยนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการใช้สถานที่ในการถ่ายคลิปนะอ่ะวันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อประกอบในการตัดสินใจหาซื้อสินค้าที่ดีๆ มาใช้งานนั่นเองนะครับ รับรองได้นะครับ ใครอยากได้นะครับ คัน Storm Discovery มาที่นี่ได้นะครับน้าหนวดใช้แล้ว คันนี้เป็นคันที่ 3 แล้วนะ ที่น้าหนวดซื้อใช้นะ ถ้าไม่ดีจริง ไม่ซื้อคันที่ 3 หรอกนะครับ ชอบมาก ๆ เลยนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น